ใครที่เข้ามาแล้วทักทายกาสลองด้วยนะคะ กาสลองขับรถไลฟ์สดนะคะ ไม่มีเวลาเลยช่วงนี้ไม่มีเวลาอะไรไม่มีเวลานั่งอยู่กับที่เลยนะคะ ต้องเล่นไลฟ์สดแบบนี้นะคะ จะทำคลิปก็ไม่มีเวลาทำเหมือนกัน ใครเข้ามาแล้วสวัสดีด้วยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศ ข้างทางนะคะ ตอนนี้เราก็ขับรถไปก่อนนะคะ มีใครเข้ามาแล้วด้วย ก็ทักทายกันด้วยนะคะ ไปกันแล้วค่ะคนง่วงนอนนะคะ ทุกคนก็จะร้องเพลงให้ทุกคนฟัง ใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยนะคะ ไม่เสียใจเลยร้องจากข้าวรักเก่าหลายคราจนหาเจ้าเจอ ไม่สู่คุยเลิศลือแต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาคอยเอาใจ ผู้ชายโลโซนาโอ้ยไม่มีสกตาใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟให้ด้วยนะคะ เป็นการให้กำลังใจกาสลองนะคะ กาสลองคนไปทั่วนะ ไปทั่วทีปทั่วแดนนั่นแหละนะคะ สวัสดีคุณตานะคะ สวัสดีคุณตานะคะ สองสองคุณตามาจากไหนเอ่ยสองคุณตานี้มาจากไหน คอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ กาสลองเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดร้อยเอ็ดเลยนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดเลิฟกดติดตามให้ด้วยนะคะ บรรยากาศ ขึ้นไลฟ์สดทำไมต้องขึ้นไลฟ์สดเวลาขับรถเหงาอ่ะ ง่วงอ่ะ เออ มันมีอยู่สองอย่างทั้งเหงาทั้งง่วงอะเนาะอืม ก็เลยไลฟ์สดไม่ให้เราเหงาไม่ให้เราง่วงนะคะอ่ะพูดคุยกันค่ะ คุณตาทั้งสองท่านนี้เป็นใครเอ่ยใครจะลงมาคอมเมนต์คนนั้นจะรวย คนนั้นจะสวย คนนั้นจะหล่อ คนนั้นจะเก่งนะคะ อ่า คุณตาค่ะ ลงมาให้กำลังใจกาสลองด้วยนะคะ มาให้กะให้กำลังใจกาสลองด้วยนะคะ คุณตามาจากไหนกันบ้างเนาะคุณตาทั้งเจ็ดกด love ให้ด้วยนะคะ กดนิ้วโป้ให้ด้วยนะคะ นิ้วโป้ไปรัวๆเลยนะคะ กดหัวใจรัวๆนะคะไลฟ์สดไม่นานค่ะสิบนาทีนะคะ เพราะว่าอะไรเหนื่อยอ่ะง่วงอ่ะ เราได้พูดเราก็หายง่วงหายเหนื่อยเนาะมีใครนะคะเป็นคนอยู่ในประเทศไทยไทยแลนด์นะคะ ก็เป็นวันหยุดได้หลายท่านบางคนก็ยังไม่ได้หยุดนะคะก็จะเริ่ม อ่าปีใหม่อีกวันหนึ่งนะคะตอนนี้กาสะลองเป็นคนที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะง่วงนอนมากอันนี้ก็จะเป็นป่านะคะเอาจอดรถสักนิดหนึ่งเป็นป่านะมีคลื่นนะคะ ทักทายกันนะคะสวัสดีค่ะคุณธนพัฒน์ธนวัฒน์ธนพัฒน์หรืออะไรนะ โอฟิลนะคะ พี่อายุเท่าไหร่ ห้าสิบสามปีจ้าห้าสิบสามปีนะคะฝากติดตามด้วยนะคะฝากผลงานด้วยนะคะ อ่ะกดไลค์กดเริ่มให้คุณแม่ด้วยนะคะคุณลูกนะคะเรียกคุณพี่นะคะอันนี้ก็คุณแม่ก็แจกอะไรนะคะจะเรียกคุณพี่ก็ดีใจนะคะดีใจด้วยดีใจนะคะที่มีคนเรียกคุณพี่นะ อันนี้ก็จะไลฟ์สดไม่นานนะคะสิบนาทีใครอยู่ที่จังหวัดไหนลงมาคอมเมนต์กันนะคะอันนี้อยู่ที่ประเทศไทยหรืออยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะจังจังหวัดร้อยเอ็ดเรานี่เองนะคะ ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะฝากติดตามผลงานด้วยนะจ๊ะธนวัฒน์นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ อันนี้ดูนี่ปลาเก็บเห็ดนะคะทุกคนปลาเก็บเห็ดนะคะ ป่าเก็บเห็ดนะคะอ่ะให้ดูก่อนก่อนที่จะขึ้นถนนใหญ่นะคะให้ดูต้นยางนะคะหาดูยากแล้วนะคะต้นยางทุกวันนี้หาดูยากมากเลยนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ดูนะคะบรรยากาศนะคะต้นยางเห็นไหมคะ เห็นไหมคะต้นยาง นี่นะคะก็จะเป็นป่าประมาณนี้เออหายากมากอันนี้ที่ป่าเก็บเห็ดนะคะ น้องธนวัฒน์ใครใครที่ลงมาคอมเมนต์คนนั้นก็จะหล่อก็จะรวยนะคะก็จะเก่งนะคะถ้าเป็นผู้หญิงก็จะสวยจะเก่งจะรวยนะคะอ่าเอ้ยมาแล้วสวัสดีค่ะที่รักเออสวัสดีค่ะคุณพ่อกำนันนะคะ แล้วก็ใครนี่พี่ปุยฝ้ายมาส่งความสุขสวัสดีปีใหม่นะคะพี่ปุยฝ้ายนะคะมาส่งปีใหม่ให้น้องจงมีแต่ความสุขตลอดปี อย่าเก็บอย่าไข้และอย่าจนนะน้องสาวขอบคุณมากค่ะพี่ปุยฝ้ายนะคะน้องก็จะไม่เจ็บไม่จนนะคะอันนี้ก็จะขึ้นถนนใหญ่นะให้ดูตรงนี้อ่าไทยแลนด์นะคะตอนนี้ใครอยู่ประเทศอะไรภาษาญี่ปุ่นหรือเปล่าอ่านไม่ออกนะคะก็สวัสดีเช่นกันนะคะปีนี้เป็นปีใหม่แล้วนะคะเป็นวันที่สองแล้วนะคะ ง่วงนอนมากเลยค่ะเลยอยากไลฟ์สดนะคะเพราะเราง่วงนอน ถ้าเราได้คุยนะคะเราได้คุยเราก็หายง่วงนะคะเขาว่าอย่างนั้นนะคะเราไม่มีเพื่อนคุยนะคะ อ่านไม่ออกเลยภาษาจีนเนาะเอออ่านไม่ออกก็ไม่ต้องอ่านเนาะฟังออกไหมแปลออกไหมนะคะอันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศนะโอ้หกสิบสามดวงตานะคะเข้ามาพูดคุยกันนะคะใครลงคอมเมนต์ใครเขียนคอมเมนต์คนนั้นจะหล่อคนนั้นจะรวยนะคนนั้นจะสวยนะคะใครอยากหล่อใครอยากสวยใครอยากรวยคอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์มานะคะรถก็เยอะมากๆเลยนะคะ เหนื่อยมากนะคะ อ้าวหายไปแล้วดวงตาฉัน ดวงตาของฉันนั้นมืดมิด เห็นไหมคะรถบัสรถทัวร์นะคะ รถทัวร์ก็ลงกรุงเทพนะคะ พี่สดใสเมื่อวานนะคะ น้องสาว น่ารักค่ะ น่ารักไหมคะ น่ารักนะคะ ฝากติดตามฝากเข้าไปดูคลิปให้ด้วยนะคะ พี่สดใสเมื่อวาน เด็กคนนั้นเขาไม่มาแล้วนะคะ อย่ามาถามนะคะว่าใส่เสื้อสีอะไรไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ ไม่ได้ใส่เสื้อนะคะ อะไรนะเขาบอกใส่ใส่เสื้อสีศูนย์ศูนย์มาสั้นเด้พี่สดใสเมื่อวาน มีคนถามมาเนาะวันนี้ก็จะมาตอบนะคะ พอดีนะคะ มีคนสอนมานะคะเขาบอกว่า คุณแม่ คุณแม่ใส่เสื้อสีอะไรอ่ะ เสื้อในกางเกงในคุณแม่ใส่เสื้อสีอะไร คุณแม่จะตอบในวันนี้ มาขอตอบวันนี้นะคะ คุณแม่ใส่เสื้อสีศูนย์ศูนย์มาสั้นเด้เพิ่นว่า สีศูนย์ศูนย์มาสั้นเด้เออเพิ่นวางสั่นเนาะคุณสดใสเนาะเมื่อวานมีคนมาขอดู เราจะไลฟ์สดไม่นานได้เจ็ดนาทีแล้วนะคะ ถึงที่หมายแล้วเราก็จะลงไลฟ์นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกคนสวัสดีปีใหม่ทุกทุกคนขอทุกคนประสบความสำเร็จปังๆนะคะ คนที่ทำช่องนะคะ รวยรวยคนมาคอมเมนต์ก็ให้รวยรวยจริงๆสวยๆถ้าผู้ชายก็หล่อๆนะคะ หล่อๆนะคะหล่อๆ กำนันจะหล่อไหมอยากหล่อไหม เหนื่อยมากนะคะ เหนื่อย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 กับชีวิตขับรถนะคะ ชีวิตนี้ ชีวิตฉันมีแต่ขับรถนะคะ อยากจะร้องเพลงหนึ่งนะคะ น้องมากับคำว่าใช่นะ ใครจะรับไปรับไปนะคะ ไม่เสียใจเลย ที่เคยอกหัก เมื่อมาได้รู้จัก คนเป็นตาหักคือเจ้า อ้ายเคยเสียใจ จึงต้องอาศัยน้ำเมา อกหัก จากข้าวรักเก่า อีหยังต่ออีหยังต่อ จึงหาเจ้าเจอ นานๆถึงจะหากันเจอนะคะ ไม่สวยเลิศเลอแต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาคอยเอาใจ ผู้ชายโลโซอ่ะลองไม่ได้แล้ว เราไม่ได้ก็ไม่ต้องร้องนะคะทุกคน อ่ะ ยังมีดวงตาอยู่นะคะยังมีดวงตาอยู่นะคะอ่ะ ขอปิดนะคะขอปิดหน่อยนะคะนิดนึงนะคะ อ่ะ ดูอันนี้นะคะ ว่ามันอยู่ที่ไหนนะคะ ขำขำอะไรเนาะขำอะไรเนาะ ขำอะไร ขำดวงตาใช่ไหม ขำดวงตาที่มืดมิดใช่ไหม เอานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมาถึงที่แล้วจะไลฟ์ไลฟ์สดให้ดูนะคะ ให้ไปดูปลาพาไปดูปลานะคะ ทุกคนพาไปดูปลานะคะ เมียว
โอ้ย ตกใจเบิด
<laughs>
มามานั่งก่อน
เออแล้ว
ไปหาตาลุงแล้วบ่
ไปแล้ว ไปตั้งมือบ้านแล้ว เดี๋ยวจะนั่งอยู่นี่แหละ อ่ะ สีศูนย์ศูนย์เออ มีคนบอกว่าสีศูนย์ศูนย์นะคะ สีศูนย์ศูนย์นะคะ ใครขอดูเสื้อในนะ วันนี้จะเป็นสีศูนย์ศูนย์อันดี วันนี้มากับคนคุมนะคะ ถ้างั้นอย่าแซวนะคะ อย่าแซวนะ เดี๋ยวเขาจะศูนย์ตามนะคะ ให้มาดูมะละกอต้นนี้ ดกมากดูนะคะ ดูลำต้นนะคะ ห้ามมาขอดูนะ ห้ามมาขอดูดูนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมไม่ได้ใส่เสื้อใน ไม่ได้ใส่กางเกงใน ห้ามมาขอดูนะคะ ถ้าใครขอดูว่าใส่เสื้อในสีอะไรกางเกงในสีอะไรก็จะตอบเลยค่ะว่าสีศูนย์ศูนย์นะคะ สีศูนย์ศูนย์วัสันดีพิธี พิธีสวัสดีปีใหม่นะคะ คุณพนมพรสวัสดีปีใหม่ วันนี้พามาดูมะละกอนะคะ พามาดูมะละกอ วันนี้จ้าจ๋า มาทำอะไรอยู่ที่นี่ มาทำอะไรอยู่ที่นี่นะคะ เห็นไหม ต้นมะละกอ พี่ไข่สวัสดีค่ะ สวัสดีกันไปนะคะ พิธีพิธีเลิกงานแล้วเหรอ ไหนบอกพิธีบอกว่าพิธีทำงานอยู่ ทำงานอยู่ไม่ใช่เหรอ วันนี้มา มีคนนะ มีคนบอกว่า ให้เดินออกกำลังกายว่าสั้นเด้ที่เดินออกกำลังกายใส่แต่ขนาดข่อยนั่งอยู่บ้านข่อยก็เมื่อยเนาะ อ่ะได้สิบเอ็ดนาทีแล้วนะคะ แต่ดวงตาก็ยังเยอะอยู่นะคะ พี่ไข่สวัสดีนะคะ พี่ไข่ลุงกำนันพี่ทีนะ พี่พี่อะไรนะ พี่พนมพรนะคะ พี่พนมไพรเออพนมไพรนะคะ อันนี้อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ อ่ะบรรยากาศจังหวัดร้อยเอ็ดร้อนมากนะคะ ทุกคนร้อนมากๆเลยนะคะ ร้อนมากนะคะ เอาใช้เวลาอีกห้านาทีนะคะ อีกห้านาทีพอดีถึงเป้าถึงจุดหมายแล้วนะคะ มาทำธุระขับรถทั้งวัน ขับรถทั้งวันวันนี้ แต่ไม่ไหวเลยนั่งพักก่อนนะคะ เลยนั่งพักก่อนนะคะ สวยมากเลยเนี่ยเห็นไหม มีใครอยากได้ไหมไหมคะเจ็ดพันห้านะคะ ราคาเจ็ดพันห้านะคะ เห็นไหม แพงไปไหมทุกคน แพงไปไหมราคา ราคาแพงไปไหมเจ็ดพันห้านะคะ เจ็ดพันห้านะคะ สวยมาก ดูต้นไผ่ก็สวยมาก ถ้าใครออกไปก็ยกมือไม่บายด้วยเด้อ จะได้รู้ว่าออกไปหมดแล้วนะคะ และอีกห้านาทีนะคะ อีกห้านาที อีกห้านาที พิธี พิธีทำงานเลยนะคะ พิธี พิธีทีนะคะ โอ้ยมาแล้วมาแล้ว พี่ว่านาลีแสงมาแล้วมาแล้ว ดีใจจังเลยที่ยังกลับมาหากันนะคะ ที่ยังกลับมาหากัน ที่ยังกลับมาหากันนะคะ ที่ยังกลับมาหากันพิธีสวัสดีปีใหม่น้องจ๋าสวัสดีปีใหม่นะคะ ดีที่เราได้เจอกันเนาะเกือบจะไม่ได้เจอกันแล้วนะทุกคน จ๊ะจ๋าก็จะขอเวลานะคะ ถึงวันที่เจ็ดนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจ๊ะจ๋าจะไลฟ์สดให้เห็นหน้าจ๊ะจ๋านะคะ เออจ๊ะจ๋าขอเวลาไม่นานนะคะ ทุกคนจะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ จะกลับมาเหมือนเดิม ใกล้เป็นคนเดิมแล้วนะคะ ใกล้เป็นคน ใกล้เป็นคนแล้วนะคะ ใกล้เป็นคนแล้ว ตอนนี้อยู่เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจ๊ะจ๋ารับโทรศัพท์ก่อนนะคะ สวัสดีปีใหม่นะทุกคน ทุกคนนะ รับรับโทรศัพท์ก่อนแป๊บหนึ่งค่ะ อยู่ที่นี่แหละ ซุ้มไม้ที่ขายอะค่ะ มาถึงมาถึงประมาณสักครู่ ค่ะค่ะ รออยู่ตรงนี้นะ ตรงที่เป็นน่ะเถียงนาน้อยๆนี่เด้อ ไปหนาไหมเหรอจ้าอีหยัง ไปหนาไหมบ่ทำทำหน้าใหม่ เออทำหน้าใหม่ <laughs> ไอ้ถามตลกเนาะกำนันทำหน้าใหม่ เนาะพี่พี่พี่ว่านาลีแสงสบายดีหรือเปล่า บอกว่ามาแล้วมาแล้วเมื่อวานเจออะไรเนาะเจออะไรที่บ้านแม่กาสลองใช่ไหมคะ วันนี้คนป่วนนั้นสงสัยถูกฝังไปแล้วนะคะ สงสัยถูกฝังไปแล้วเนาะอืม มาไม่ดีก็ฝังอย่างเดียวมีคนเล่านะคะอ่ะสิบห้านาทีแล้วดวงตาก็ยังเหลือ แต่ว่าเหนื่อยแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวทำธุระ แล้วก็ไปต่อ จะขึ้นช่องใหม่ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พี่ทีพี่นาลีแสง ลุงกำนันพ่อกำนันพี่ทีทีเทาทำงานทำไมหยุดน้อยจังเลย พิธีทำไมทำงานทำงานหยุดน้อยจังเลย พี่ไข่พี่ไข่จ๋า อ่าลงตำนานไปแล้วนะคะ ก็จะลงไลฟ์แล้วนะคะ ว่าจะไลฟ์ให้ไปนานๆก็ไม่ใช่แล้วนะคะอ่าขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ ทุกคนยกมือบ๊ายบายค่ะ พี่ทียกมือบ๊ายบายจ้าจ๋าหน่อย พี่ไข่คงทำงานแล้วเนาะเออคงไปนานแล้วนะคะ ก็ขอบคุณ ขอบคุณที่ให้กำลังใจจ้าจ๋ามาตลอดนะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมาตลอด ขอบคุณที่เข้าใจทุกอย่างนะคะพี่ที ขอบคุณมากค่ะ ก็ขอจบไลฟ์เพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ